มีตำหนินิดหน่อยนะคะ ก็คือเป็นแบบรอยบุบแบบนี้นะคะ แต่ถ้าสังเกตไม่ชัดก็จะไม่เห็นแล้วก็รอยขีดข่วนตรงนี้ไม่ได้เก็บงานให้นะคะนิดหน่อยตามการใช้งานของตัวรถค่ะ
ร่องรอยนิด
แล้วก็รอยขูดตรงกันรอยตัวนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็มีรอยบุบนิดหน่อยด้านข้าง อันนี้ก็คือถ้าไม่สังเกตก็คือจะมองไม่เห็น
ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ
ด้านหลังของตัวรถแล้วก็ห้องเก็บสัมภาระเบื้องต้นนะคะรถก็มีแค่รอยบุบนิดหน่อยแบบนี้เท่านั้นนะคะ อันนี้ห้องเครื่องตัวรถนะคะ ก็คือ อ่าห้องเครื่องตัวรถน็อตเดิมนะคะ แล้วก็กิ๊บหรือว่าชิ้นส่วนต่างๆนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนเลยนะคะ เป็นของเดิมจากโรงงานทั้งหมด รถคันนี้ไม่เคยถอดแกะหรือว่าทำสีมาเลยนะคะ ตัวเครื่องก็เป็นตัวเครื่องเดิม แล้วก็จะมีในส่วนของจุดเมคอาร์ตนะคะ ก็คือยังอยู่ครบเหมือนเดิม จุดเมคอาร์ตอยู่ครบนะคะ จุดแต้มจากโรงงานก็ยังอยู่ครบนะคะ แบตเตอรี่เปลี่ยนมาให้ใหม่แล้ว
แบตเตอรี่
อันนี้ก็คือมีรับประกัน สามสิบ วันให้ แล้วก็มีรับประกันหลังการขายเดี๋ยวดาวแจ้งรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโรจนะออโต้คาร์ของเราก็จะมีส่งมอบรถนะคะ กับ Nissan Almera คันนี้ ส่งให้กับพี่ทะเลนะคะ ที่จังหวัดชัยภูมิ ตอนนี้นะคะรถก็ได้ขึ้นรถสไลด์แล้ว เตรียมส่งมอบให้ลูกค้าสำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ บอกเลยว่าออกง่ายมาก มีบริการส่งรถให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะออกรถก็โทรหาดาวนะคะ ได้ที่เบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านล่างได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ